มีแอป youpik อยู่บนมือถือแล้วโหลดแอปมาแล้วนะคะ อย่าลืมเข้าไปเช็คอินรายวันกันนะคะ แค่เข้าไปเช็คอินทุกวันสะสมเงินนะคะ ครบ 400 บาท คนที่เป็น youpikker หรือที่คนที่มีรหัสนะคะ เราสามารถถอนเป็นเงินสดได้ แต่ใครนะคะที่ยังไม่ได้อัพตัวเองเป็น youpikker นะคะ ก็จะได้รับเป็นคูปองนะคะ เป็นส่วนลดในการซื้อสินค้า เข้าไปเช็คอินกันเลยดีกว่านะคะ การที่เราจะเข้าไปเช็คอินในแอปนะคะ เข้าไปตรงนี้เลยบัญชี เข้าไปแล้ว ให้จิ้มเข้าไปตรงนี้เลยนะคะ รางวัลรายวันนะคะ จิ้มเข้าไปเลย นี่แล้วเราเข้ามาเช็คอินกันตรงนี้นะคะ ทุกวันนะคะ ให้เข้ามาเช็คอินสะสมนะคะ ทุกวัน เช็คอินเลยได้2 บาท 25 สตางค์นะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เงินของเราก็จะสะสมอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ เราสามารถที่จะถอนได้เมื่อครบนะคะ นี่เดี๋ยวจะทำให้ดู ปึ้ง เห็นไหมคะ เขาก็จะบอกว่า สะสมให้ครบนะคะ นี่ 400 บาท แล้วเราจะถอนได้นะคะ อย่าลืมนะคะ เข้าไปเช็คอินทุกวันสะสมเงิน เก็บไว้นะคะ ให้ครบ 400 เมื่อไหร่นะคะ เราสามารถนำไปใช้ได้นะคะ สวัสดีค่ะ